สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love นะคะ วันนี้ค่ะ ขอบคุณสำหรับนะคะ การกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง แล้วก็คอมเมนต์นะคะ ทุกๆท่านเลยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันและกัน แล้วก็ช่องนี้ก็จะเป็นกำลังใจคอย support ความรู้สึกความสุขให้กับคุณเนาะ สิ่งใดไม่ดีก็อย่าคิดมาใส่ใจนะคะ ตัดมันทิ้งไป เราเริ่มต้นใหม่มีความสุขทุกวันนะคะ วันนี้ topic หัวข้ออัปเดตค่ะ จะเป็นความรู้สึกของเขาที่ส่งผ่านมาหาคุณนะคะ ความรู้สึกของเขาที่ส่งผ่านมาหาคุณ สามกองการให้เลือกเช่นเดิมค่ะ หนึ่ง สอง สาม นะคะ กุหลาบน้ำเงินเทาส้มนะคะ หนึ่ง สอง สาม ถ้าใครเลือกได้แล้วก็ไปดูกองที่หนึ่งกันเลย ใครยังเลือกไม่ได้กดหยุดไว้ก่อนนะคะ เลือกกองที่ดึงดูดใจมากที่สุดเนาะ ถ้าเลือกไม่ได้ก็ดูทั้งหมดเลยก็ได้นะคะ <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกองที่หนึ่งกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ชาวกองที่หนึ่งนะคะ topic วันนี้นะคะ จะเป็น topic อัปเดตความรู้สึกของเขานะคะ ที่ส่งผ่านมาหาคุณนะคะ ความรู้สึกอะไรนะคะ ที่เขาส่งผ่านมาหาคุณนะคะ ขอให้ไพ่นะคะ จงสื่อถึงคนกองที่หนึ่งนะคะ ที่เข้ามาเลือกนะคะ ความรู้สึกของเขาที่ส่งผ่านมาหาคุณนะคะ Nine of Swords นะคะ อัศวินดาบนะคะ สามเหรียญค่ะ ห้าถ้วย The Star Lover นะคะ แล้วก็เจ็ดถ้วยนะคะ จะมีเจ็ดถ้วยออกมาด้วย ความรู้สึกของเขาที่ส่งผ่านมาหาคุณนะคะ Justice นะคะ มีความรู้สึกว่าเหงา คิดถึงคุณนะคะ ยังคงรักคุณอยู่ ยังคงเฝ้ามองคุณไกลๆนะคะ เขาอาจจะมีสิ่งต่างๆที่เขาคิดมากมายนะคะ ความรู้สึกของเขาค่ะ เขารู้สึกว่าเสียใจนะคะ กับสิ่งที่มันเกิดขึ้น กับสิ่งที่ผ่านมานะคะ คอยเฝ้ามองคุณอยู่ไกลๆ บางท่านอาจจะรู้สึกว่าจบกันไปแล้วนะคะ จบกันไปแล้วนะคะ นั่นมันยังมีความรักอยู่ในหัวใจของเขานะคะ เพราะว่า Lover ขึ้นเนาะ คุณก็คงยังรักเขา แล้วก็เฝ้ารอ เฝ้า เฝ้ามองเขาอยู่ เขาก็มีความรู้สึกว่าเสียใจนะคะ คิดถึง เสียใจแล้วคิดถึงคุณนะคะ อยากจะเริ่มต้นเหมือนกัน แต่ก็นะคะ ได้แต่ปรับส- สมดุลหัวความรู้สึกของตัวเองที่มันพังลง ที่ทุกอย่างมันพังลง มันจบลงไปนะคะ อยากที่จะแก้ไขหรือว่าทำอะไรให้มันดีขึ้นนะคะ ติดต่อ หรือว่าเริ่มต้นใหม่นะคะ ในความรู้สึกของเขาเนาะ ที่ส่งผ่านเข้ามา มีความคิดถึงคุณนะคะ มากมายอยู่ตรงนี้ แล้วก็ยังคงความรู้สึกรักอยู่นะคะ เขาน่าจะเป็นคนธาตุลมนะคะ ธาตุลมหรือว่าธาตุดิน หรือว่าคุณจะธาตุลมหรือธาตุดินนะคะ มีการส่องคุณอยู่นะคะ บางครั้งที่คุณอยู่ เอ่อ โพสต์ใน เอ่อ โซเชียลนะคะ แน่นอนมีการเฝ้ามองส่องอยู่แล้ว เพราะว่าหัวใจยัง ยังคิดถึงยังรักคุณอยู่นั่นเองนะคะ อือฮึความรู้สึกของเขามันก็คงจะไม่ได้มากไป ไม่ได้น้อยไป ยังคงที่อยู่นะคะ แต่ก็ยัง ยังทำอะไรไม่ได้ถึงแม้ว่าจะอยากมีความรู้สึกที่เริ่มต้นใหม่หรือว่าเปลี่ยนแปลงบางอย่างให้ ให้มัน มันดีขึ้นนะคะ ก็ประมาณนี้คนกองที่หนึ่งเนาะ ความรู้สึกของเขาค่ะนะคะ รู้สึก เอ่อ เศร้านะคะ คิดถึงนะคะ ยังคงรักอยู่นั่นเองเนาะ กองที่หนึ่ง โอเค เราก็มาส่องความรู้สึกของเขาที่ส่งผ่านมาหาคุณเนาะ วันนี้นะคะ อัปเดตกัน แล้วก็เดี๋ยวยังไงขอบคุณมากๆเลยสำหรับการติดตามนะคะ กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ เดี๋ยวเรามาดูว่าคลิปหน้าเราจะมีหัวข้ออะไรอีก เดี๋ยวเราไปดูกองที่สองกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คุณกองที่สองนะคะ Topic อัปเดตวันนี้นะคะ ความรู้สึกของเขาที่ส่งผ่านมาหาคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาดูความรู้สึกของเขาที่ส่งผ่านมาหาคนกองที่สองนะคะ ขอให้ไพ่ทารอตจงสื่อนะคะ ถึงคนที่เข้ามาเลือกกองที่สองนะคะ ว่าความรู้สึกอะไรที่เขาส่งผ่านมาหาคุณนะคะ แปดดาบนะคะ แปดเหรียญ มีรู้สึก รู้สึกว่าเขาก็ยังคงทำอะไรเดิมๆ คิดเรื่องเดิมๆอยู่ที่เดิมนะคะ มีความเหนื่อย ความล้านะคะ ทำงานต่างๆ ทำงานหนักตลอดนะคะ ทำงานมีความรู้สึกว่ายังมั่นคง ความรู้สึกของเขายังคง เอ่อ เหมือนเดิมอยู่ทุกวันนะคะ เขาอาจจะเป็นคนธาตุน้ำนะคะ หรือคุณจะเป็นคนธาตุน้ำ The Fool นะคะ มีหนึ่งเหรียญด้วย มีราชาดาบด้วยนะคะ เก้าดาบ The The Moon นะคะ Lover อืม สองถ้วยนะคะ สองถ้วยนะคะ Lover ออกมาแน่นอนเลยเลยนะคะว่าเขาอึดอัดนะคะ เขาอึดอัด เขายังรักคุณอยู่ เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนรักของเขา เป็น เป็นเนื้อคู่ของเขาอะค่ะ เป็นโซลเมทของเขาเหมือนกับ อยากจะเดินทางมาหา อยากมีความคิดวิตกกังวล มีความอึดอัด มีความคิดถึงอยู่ตรงนี้นะคะ The Moon มีการกลางคืนก็เหมือนกับเฝ้าฝัน ก็คือฝันถึงนึกถึงคุณในช่วงเวลากลางคืนเสมอ กลางวันเขาอาจจะยุ่งทำงานนะคะ ไม่เท่าไหร่เหมือนกลางคืนเนาะ เหมือนกับอยากที่จะมีคำขอโทษนะคะ มาหาคุณมอบ อ่า ของขวัญหรือว่าบางสิ่งบางอย่างให้คุณอะไรประมาณนี้นะคะ คนกองที่สองเนาะ เขาเป็นธาตุ เอ่อ น่าจะเป็นธาตุน้ำนะคะ อาจจะเป็นธาตุน้ำหรือคุณธาตุน้ำอย่างที่บอก แล้วก็เป็นคนที่มีความมั่นคงในความรู้สึกทำอะไรจริงจังนะคะ จริงจังจริงใจเลยนะคะ เป็นคนที่ทำงานนะคะ มุ่งมั่นนะคะ ในว่าเรื่องของการทำงานก็ทำงานแบบมีความจริงจังกับหลายๆอย่างนะคะ งานก็คือมาก่อนนะคะ เขาคิดกังวลไม่ตกอะค่ะ คิดวนเวียนอยู่กับตัวเองเนาะ มีความอย่างที่บอกว่าคิดถึง เอ่อ อึดอัดภายในใจในช่วงเวลากลางคืนก็ยิ่ง ยิ่งจะคิดถึง เพราะคุณ เพราะว่ามีความรักให้คุณอยู่นะคะ คุณเป็นเหมือนกับ อ่า เนื้อคู่อะค่ะ ยัง ยังติด ติดคุณอยู่ไว้ในใจนะคะ เป็น เขาก็มองว่าคุณเป็นเนื้อคู่ของเขานะคะ บางคนอาจจะได้เป็นแฟนกันแล้ว และแยกทางกันนะคะ ห่างกันไปเลิกลากันไปเนาะ ในความรู้สึกที่ส่งมาก็เขายังมีคุณอยู่ตรงนี้นะคะ มีความอึดอัดเฝ้าฝันอยู่ ความกังวลวิตกต่างๆ มีความเศร้านะคะ ความคิดถึงเนาะ อยู่ตรงนี้นะคะ อยากได้ อ่า โอกาสใหม่ๆนะคะ หรือ หรืออะไรใหม่ๆประมาณนี้นะคะ คุณกับเขาก็อาจจะเป็นคนที่รักอิสระทั้งคู่นะคะ ไม่ชอบการผูกมัด ไม่ชอบการ อ่า หึงหวงด้วยหรือเปล่านะคะ หรือว่ามีเรื่องอะไรที่อาจจะทำให้คุณทั้งสองคนมีการ เอ่อ หึงหวงกัน หรือว่าเข้าใจผิดอะไรกันประมาณนี้นะคะ ใช่ ก็จะประมาณนี้ มีความคิดถึงนะคะ ยังคงรักอยู่นะคะ มีความกังวลวิตก แล้วก็มีคุณอยู่ในหัวใจแน่นอนอยู่แล้วนะคะ ทั้ง Lover ทั้งสองถ้วยเลยเนาะ อือฮึ คิดถึงคุณมากๆอย่างแน่นอนค่ะ กองที่สอง ยังไงขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ ที่ติดตามนะคะ แล้วก็ถ้าชอบก็กดไลค์กดกระดิ่งนะคะ กด Subscribe นะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์มากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าคลิปหน้าเราจะมี topic อะไรมาเล่นกันอีกนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกองที่สามกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณกองที่สามนะคะ topic หัวข้ออัปเดตวันนี้นะคะ ความรู้สึกของเขาที่ส่งผ่านมาหาคุณนะคะ ความรู้สึกของเขาที่ส่งผ่านมาหาคุณนะคะ ความรู้สึกอะไรนะคะ ที่เขาส่งผ่านมาหาคนกองที่สามนะคะ สามดาบค่ะ ความเจ็บปวดนะคะ ความ หึงหวงอยู่ การ คิดกับคุณวนเวียนกับคุณคนเดียวนะคะ คุณคือคนที่ เขามองแล้วมีค่ามากๆนะคะ ทั้งในเรื่องของ การงาน การเงินทุกอย่างเขาอาจจะ คุณอาจจะเหนือกว่าเขานะคะ อ้อไม่สิ คุณก็ คุณกับเขาก็คือ อ่า ราชากับราชินีเหรียญเลยนะคะ เหมือนกับว่าคุณกับเขาอะเสมอกันนะคะ มีทุกอย่างเท่ากัน ไม่ได้ ไม่ได้เหมือนกับ คนหนึ่ง ด้อยกว่า หรือว่าคนหนึ่งรู้สึก เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร ด้อยกว่าหรือว่าห่างมากเกินไปอะค่ะ คุณมีเหมือนกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็น อ่า สถานะการทาง ทางสังคมเพื่อน หรือว่า อ่า วัยวุฒิคุณวุฒินะคะ อืม มันมีความ เอ่อ หวงแหนอยู่ตรงนี้ค่ะ หวงแหนหึงหวงนะคะ มีเหมือนกับ เป็น passion ที่เก่าๆที่คุณรู้ ที่เขารู้สึก รู้สึกแบบ คิดถึงวันวานนะคะ คิดถึงวันวาน มีความอึดอัดนะคะ อยากที่จะ อยากที่จะเปลี่ยนแปลงสถานะ หรือว่าเขาได้เปลี่ยน เปลี่ยนไปแล้ว เหมือนกับอาจจะเจอคนใหม่แล้วก็ได้เนาะ หรือว่าคุณอาจจะจบกับเขาไป แล้วเขาก็ไปมีคนใหม่ แต่ว่าในใจของเขายังคงมีคุณอยู่ตรงนี้นะคะ The Wheel of Fortune นะคะ เข้ามาเขามีความที่คิดถึงคุณนะคะ บอกเลยว่าคิดถึงคุณด้วยความรู้สึกเจ็บ เจ็บปวดในใจนะคะ แล้วก็เหมือนคิดถึงวันๆ คิดถึงเรื่อง เรื่องเก่าๆเดิมๆนะคะ รอให้วันเวลาผ่านไปเนาะ มีความอึดอัด มีความยังคงรักคุณอยู่ ยังคงเสน่หาคุณอยู่นะคะ คุณกองที่สาม หลายๆคนอาจจะจบกันไปแล้วนะคะ หลายๆคนก็ยังรอคอยการกลับมาซึ่งกันและกันนะคะ ในความรู้สึกของเขาที่ส่งมาก็คือ ยังมีความโหยหาเสน่หารักอยู่ คิดถึงเรื่องวานวันๆเก่าๆ The Wheel of Fortune ขึ้นมาอาจจะมีการ อ่า ได้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ได้คุยกันเนาะ อึดอัดแล้วก็คิดถึงคุณมากๆเลย คนกองที่สามนะคะ นะคะ อยากที่จะ ย้อนวันวานหรือว่าย้อนวันวานหวนกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในความรู้สึกของเขาเนาะ ก็จะประมาณนี้นะคะ คุณกองที่สาม ขอบคุณมากๆเลยสำหรับการรับชมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูคลิปหน้านะคะ ว่าจะมี topic อะไรมาเล่นอัปเดตกันอีกเนาะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ